โอ้บ้านนะครับบ้าน
ห้องเราแอร์เย็นเฉียบออกมาข้างนอก
ยินเชียบยายย้อนเยอะ
อ่ะแล้วทำไมไม่เอาตัวที่มันกันฝนได้มา
นี่ อ๋อ
ไม่ใช่กล้องอ่ะ
ไม่เป็นไงมันไม่ตกหยุดตกแล้วไม่ใช่เหรอ อันนี้ดีกว่าอันนี้อ่ะ
อ๋อ
นั่นดีกว่า
เอ๊ะห้องพี่เจนต้องเดินขึ้นบันไดปะ
หืม
ไม่ต้องเนี่ยห้องพี่เจนขึ้นไปได้เลยเหรอหรือต้องมีบันไดด้วย
บันไดขึ้นบันไดหน่อยนึง
เป็นอย่างนี้เหมือนกันเนาะ
สามชั้นเนี่ยก็เนี่ยเป็นอย่างนี้ ขึ้นไปสักสองสามชั้นนึง
อันนี้หน้าจอมันเลอะอะไรวะเนี่ยดูสิมีทองติดเต็มเลย ทองหรืออะไรวะ
เจ๋งอ่ะ เงียบย้อย
อะไรจริง แอร์เย็นห้องนี้เย็นเหลือเกิน ต้นไม้บัง ลงทางนี้อ่ะ
ลงทางไหนไม่ใช่
เนี่ย
ใช่เหรอ
เนี่ย ติดอะไรให้มันเลย รองเท้ามันเปียกอะไรไม่ได้
ใช่เหรอ วิ เนี่ย
โอ้ต้นไม้ลาดไปเลย นี่ไง ไปอ้อมไปเลย อ๋อนี่ไงถ้าดูพระอาทิตย์ขึ้นต้องเดินมาดูตรงนี้
ไง อยู่ตรงล็อกเก็ตวิวนี่
ล็อกเก็ตวิวล็อกเก็ตวิวอยู่ทางนู้น ไหน กำลังจะดูว่าจะ ลงทางอ้วนตรงนั้นน่ะง่ายสุด ตรงนั้นน่ะเดินลงไปเยอะ
ไม่มันอยู่ตรงนู้นเนี่ยทางเล่นน้ำเนี่ย
ไม่ใช่มันลงได้ไง ลงทางนั้นง่ายกว่า
นั่นเดินไปนู้นสิ
ตรงนี้มันปีน้ำมันเยอะ
โอเคโอเค
เป็นทางน้ำไหล
ดีนะ ทางน้ำใหญ่ทางน้ำใหญ่
ว้าว มีเศษแก้วด้วย
อืมอย่าวางเขียดแก้ว
เนี่ย นี่นนท์ไม่มีที่ใส่รองเท้าเหรอเดินตรงนี้ก็เจ็บมาเนี่ย
อืม
เราไม่ได้เอารองเท้ามา ต้องมาถ่ายตรงนี้ถึงจะเห็นวิวนี่ชัด
จ้ะ อุ้ย น้ำใสไหมน้ำใสไหมโอ้น้ำใส อุ้ย น้ำใสนิดนึง ขุ่นหน่อยนึง ไม่ค่อยใสเท่าใหญ่ แต่ก็ใสอยู่ ดูน้ำดูน้ำ พลิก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 
มีปูด้วย มีหอยนางรมด้วย ไอ้ มีเท้า
แผ่นดินยุบนี่ไงก็เหยียบตรงนี้สิ เหยียบตรงหินน่ะ
มีหอยนางรมด้วย
โอ้
หกล้ม
ปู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 
หกล้มเสร็จของในกระเป๋ากระเด็นกระดอน
ไม่กระเด็น ไม่ใช่แบบ
เดินมาขึ้นทางนู้นไม่ดีกว่าเหรอใกล้กว่า
ก็นี่ไงอ้อมเนี่ยนี่ไง
นี่นี่นี่ทางนี้
ก็นี่ไงอ้อมนี้ไป มาตามมาตามมา
ตอนแรกว่าจะซื้อสีเดียวกัน รองเท้าอะ
อืม
ใส่แล้วก็เดี๋ยวลำบากอีก
อย่าเลย
คู่ไหนของใครวะ
นั่นสิลำบากเลย
นี่เนี่ยหอยนางรมหอยนางรม นี่เขามาเพาะหอยนางยมกันเหรอ
ปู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  นี่ว่ะ
เออปู่เดี๋ยวดูโดนยายกัดอีก
ตรงนี้ตรงนี้ ได้ไหมวะ เดี๋ยวไปดูก่อน
อุ๊ยอุ๊ย เน้อยไม่ได้หรอกหินเต็มเลย
ไม่ใช่ก็ไปดูปัชเงียบดูก่อน เฮ้ยปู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  ฮะ ไปต้องไปขึ้นนี่ ขึ้นแล้วก็อ้อมไปนี่ มันเป็นหินเยอะอยู่โอ้ปูเต็มเลยปูเต็มเลยปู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  เป็นหินนะครับคุณท่าน ไป
ปากกายัง ปากกายังเต็มเยอะ พี่ยะเรามาเหยียบปากการังทำไม
ก็มันเป็นทางเดินปะ หรือไม่ทางเดินวะ
ไม่ work ไม่ work ไม่ work น้องลงมาเลยน้องเอาลงมา ขึ้นได้ไหม ดอกต้นจริง ต้นจริงไม่ดอกต้นจริงนะ ไม่ใช่
ไป
แล้วเราไม่เชื่อ
รออย่างนี้
เนี่ยค่ะไปไหนเนี่ย เข้ายกเข้าตรงเดี๋ยวมายางกัดตา
อ๋อต้องมาทางนี้เหรอ ไปดูพายัพก่อน เซอร์เวย์ก่อน
ระวังหินบาด โอ้เขาเขียนไว้
โอ้มีกระสอบทรายด้วยคุณท่าน เนี่ยไปนั่งกระเช้า
ระวังหินบาด
อ๋อเนี่ยบาร์กลางคืน
เนี่ยเหรอ กุญชระบุรี หินเยอะมากเนี่ย ดูเนี่ยเล่นฉาว่ายน้ำ
นั่น
มันมีแต่หินเรามีรองเท้าก็ยังบาดโอ้นี่ไงเห็นไหม
ฮะ
มีรองเท้าก็ยังเจ็บได้นะ
ก็ไป
ตรงนี้ก็เล่นไม่ได้เดียวดูหินสิ ระวังหินระวังหินระวังหิน
นี่ sub station
ระวังหินระวังหินระวังหิน
ทางเข้ามันอยู่ไหนเนี่ย
เข้าตรงนี้แหละ ไหน
โน้มีพายใหญ่ตัวเนี้ย
น้องบอกว่าเล่นน้ำได้ เล่นน้ำยังไงเอาหินเต็มเลย
ก็บอกเลยหินไป เล่นตรงนี้มั้งหรือยังไง
ตรงไหน
นี่ลงไป
ตรงไหนก่อน
นั่งสิ
นั่งไงมันเปียก
หรือยืนเอา
ยืนเอาหนึ่งสอง น้องก็เอาอาหารมา
อ้าวก็บอก 8:30
มันถือข้าวอยู่ ย้ายถ่ายยก ระวังหอยบาด อ้อย อาบน้ำแล้วนะ
นี่ หี
โอ้โห เล่นไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยถึงจะเดินลอยหินนี้ไปก็เถอะ
ทำไม
น้องหล่นไม่สบาย
อืม
เราสบายดีก็ไม่เล่นไม่ได้เลย
ดูโค้งเนี้ยโค้งไปไหนแค่เนี้ย
เขาโค้งไปลานจอดรถจ้ะ
ฮะ
เขาโค้งไปถึงทางเข้าไง แล้วก็วนไปข้างหน้าเขาเห็นยากเลย
อ๋อ
ไม่เชื่อลุงเด็ดมะพร้าวลูกมะพร้าวมาปาตกอยู่ นู่นน่ะฝั่งว่ะ
อืม
นั่นน่ะฝั่ง
อืม
รู้ป่ะ
อืม ใช่ใช่
มีแนวกันคลื่นด้วยไม่มีคลื่น หลังจากเจอคลื่นมาอย่างยิ้มแย้ม
ได้อยู่ฮะมันไม่มีฝนเนี่ย อากาศก็เปิดอยู่
เปิดตรงไหนวะ ตรงไหนตรงไหนเรียกว่าเปิดตรงไหน เล่นน้ำตาเล่นน้ำตา
ไปประหยัดกันเถอะอยากให้อยากไปประหยัดเป็นเปื้อนด้วยการ์ด
ก็เขากลัว
ไม่ต้องกลัวมากัน
กลัว
มีพี่จี
ตัวเองก็ช่วยเขาไม่ได้
มี
ว่ายน้ำก็ไม่เป็น
เนี่ยมียกจูจี้เอ้ยมีเชือกจูจี้
มีเสื้อชูชีพยังไงตกอยู่กลางทะเลใครจะยก
ก็ มีไปตั้ง3 คน
เนี่ยฉากเลย อ๋อถึงว่าเขาถึงได้บอกว่าต้องให้ไปบอกเขาก่อนเพราะเขากลัวพายแล้วหายไปเลย
อืม
ไปหย่อนตกน้ำอยู่ที่ไหนก็ไม่อยู่
อืม ใช่ อืม
ลากลงก็เหนื่อยแล้ว
อืม มันไม่เหมือนในนั้นนะที่มีแบบ ที่วางอะไรให้
ขนาดไปพายคายักลากที่เกาะเสม็ดรอบนั้นก็เหนื่อยจะแย่
อืม นี่มันปวดขี้อ่ะ
โอ้เขาไปส่งกับข้าวแล้วนี่ไง
นี่ไงไปแล้วไปดู
เอากล่องไปแล้วเอากล่องแล้ว
เดินทางไหนดี
เดินข้างนอกนี่แหละ เอากล่องแล้วเอากล่องไปแล้ว บอก8:30มา8:20โอเค ก่อนเวลา
แล้วก็มาส่งแล้ว
อยากเอาโอ้โหอย่างนั้นก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มากวาดใบไม้ทุกวันเลย ต้นไม้เยอะก็ต้องคอยกวาดใบไม้
ก็ใช้นี่สิใช้ robot กว่า ใช้ robot กว่าแล้ว
จริงๆก็ต้องพักบ้านที่แบบว่า ลงทะเลขนาดนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันลงทะเลมันก็เล่นไม่ได้ มันไม่ใช่แบบเราไปพักคราวก่อนนู้นนะที่ลงทะเลแล้วก็เล่นน้ำได้ อยู่แถวๆนี้ก็พอนะเดินเหนื่อยค่ะ
เดินอ้อมมาเลย
เพราะตรงนั้นมันแฉะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เดินตามทาง นิมมานวารีสปาอ๋อนี่เป็นสปา เฮ้ยตรงสระว่ายน้ำไม่มีห้องพักใกล้ๆเหรออ๋อมีเล็กๆนู่น อยากเรียกแพงสุดก็ไม่แหละ อยากเรียกแพงสุดก็ไม่เรียก
สุด
ห้องละ2,000 กว่าบาท คุ้มจะแย่เนี่ย ครับผม
จ้ะ นี่7 8 9 10
นี่ไง7 8 9 10นี่ไงก็ตึกนึงมีสี่ห้องนะ มี20ห้องใช่ไหมก็กี่ตึก4 5 20
ทำไมมี7 8 9 10มันก็1
5 ห้อง
2 3 4 5 6 7 8 เลย
ก็ 1 2 3 4อยู่นู่นไง
อ้าว
ก็1 2 3 4ตึกเรา
ทำไมละห้า
แล้วก็ 5 6 7 8
5 6 7 8แหละมัน7 8 9 10อ๋อ5 6อยู่ด้านนี้นี่
ตก
3 1 6โอ้มันเลขขี้อ่ะ
เดี๋ยวตก เดินไปตรงนู้นมันชันไหมคะ เดินไปดูจุดชมวิว ชันอยู่เหรอพี่ ชันเหรอ ชันตรงไหนลื่นด้วยสิ ใช่เมื่อวานเดินไปได้ครึ่งทางมอสเต็มเลย
ลูกค้าจะสั่งกาแฟไหมคะ